สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาหาอะไรกินนะฮะ โคตรหิวเลย โอ้ ไม่มีแรงครับ หิวข้าวครับผม เอาที่ใกล้ตัวนี่แหละฮะ แมคโดนัลด์ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา สั่งแมคโดนัลด์กินกันนะครับ ที่UD TOWN นะครับ เพื่อนๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกสั่งแบบ drive thru นะครับ ก็คือการสั่งแบบ ไม่ต้องลงรถนะครับผม นะฮะดูว่า ถ้าขี่มอไซค์สั่งได้ทูได้ไหมนะฮะ ว่าแต่แล้วผมจะถือไปไงวะเนี่ย นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวให้เขาใส่ถุงแล้วก็หิ้วไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวซื้อไปฝากพี่ชายด้วยฮะพี่ชายก็น่าจะหิวเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแวะไดทรูกันนะผม นะฮะ แมคโดนัลด์ไดทรู นะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะว่าสั่ง เอ๊ะมันมีถุงให้ปะวะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยวผมลองถามเขาดูนะฮะว่าพี่เขามีถุงให้เปล่า นี่ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมถอดหมวกกันน็อกก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าจะสั่งแฮมเบอร์เกอร์ครับผม
เป็นอะไรนะคะ
เอาเป็น ไก่ McSpicy ครับ
ค่ะ แล้วเป็นเซตพร้อมเครื่องดื่มเฟรนช์ฟรายเลยไหมคะ
ผมมันมีถุงหูหิ้วไหมครับผมขี่มอไซค์มาครับ
มีค่ะลูกค้า
อ๋อโอเคงั้นเอาเป็นชุดเลยก็ได้ครับผม
ค่ะบอกเพิ่มอีก20 บาทเลยไหมคะ ได้เครื่องดื่มเฟรนช์ฟรายเป็นจัมโบ้ค่ะ
ไม่ดีกว่าครับ
ค่ะ เป็น McSpicy Chicken Burger ชุดกลางหนึ่งชุดนะคะ
ครับแล้วก็เอา เดี๋ยวผมสั่งเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอา McFish อีกอันนึงฮะ
ค่ะ McFish หนึ่งชิ้นค่ะ
ครับผม
ค่ะ รายการถูกต้องตามหน้าจอนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วเลือกชำระเงินหน้าต่างถัดไปเลยค่ะ
โอเคครับ สั่งได้นะครับผมนะฮะก็เขาบอกเขามีถุงหูหิ้วให้นะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไง <laughs> หิวข้าวครับหิวข้าวเอานี่ฮะเดี๋ยวชำระเงินนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ158 บาท158 บาทครับ ขอใส่เป็นถุงให้ผมหน่อยนะครับพี่ ขอบคุณครับ หรือจริงๆแล้วเราจะกินในร้านเลยดีกว่านะฮะไม่ต้องซื้อฝากมาแล้วแหละเพื่อนพี่อะนะครับ เพราะว่ามันน่าจะถือไปไม่ค่อยถนัดนะผมว่า เดี๋ยวผมบอกพี่เขาดีกว่าว่าผมเปลี่ยนใจละกินในร้านเลยละกัน เดี๋ยวรอครับผม นะฮะ แมคโดนัลด์ครับ ไดร์ทรูนะครับ จริงๆมีน้อง FC คนหนึ่งเขาก็ทำงานใน UD TOWN นะครับ นะฮะเขาก็ ทักแชทกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆเขาก็ขอสติกเกอร์ BACK CHANNEL17 ผมด้วยนะครับผมยังไม่มีโอกาสเอามาให้เขาเลย เดี๋ยววันนี้น่าจะเอาไปให้เขา ถ้าเขาอยู่นะครับ หวังว่า น้องน่าจะได้ดูคลิปนี้นะ ว่าพี่ตั้งใจเอาสติกเกอร์มาให้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองเฟซหาน้องดูนะครับ นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอ แฮมเบอร์เกอร์นะครับผม แต่ผมว่าผมน่าจะ แวะกินเลยดีกว่าไหม ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ผมว่าผมทานในร้านเลยดีกว่า จะได้ถือโอกาส Facebook หาน้อง FC ด้วยนะครับ เพราะว่า สัญญากับเขาว่าจะเอาสติกเกอร์มาให้นะครับ คาดกันไปคาดกันมาทุกทีนะครับ ตอนที่น้องเขาว่างผมก็ไม่ว่างนะครับ ต้องขออภัยน้องเขาด้วยนะครับ ขออภัยผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับนะฮะจริงๆตั้งใจอยากเอามาให้หลายครั้งแล้วนะครับผม นะครับ โอเคครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับผม ผมก็หิวแล้วนะฮะ โหรอนานๆแล้วรู้สึกว่าผมร้อนขา ไอมันออกมาเนี่ยครับ จากหม้อน้ำ ขนาด Honda ยังร้อนเลย เราเห็นเขาว่าดูคาตินี้แบบร้อนมากเลยนะฮะ ไม่รู้มันจะร้อนขนาดไหนนะครับ นะฮะ พี่สองคนนี้ จัดเต็มจริงๆครับ ระหว่างนี้ก็รอกันไปนะฮะ ผมก็ชักจะหิวแล้วนะ ให้จะโมโหหิวก่อนนะครับ คนน่าจะเยอะนะฮะ เลยรอนานนิดหนึ่งครับผม นะฮะ มันมีแบบว่ารอนานเกิน15นาทีกินฟรีอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ <laughs> นะครับ อย่างนั้นจะได้รอนานๆนะครับ จะได้กินฟรี นะครับ ร้อนขาวะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจว่าจะกินในร้านเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผม ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจอดมอไซค์ก่อนครับ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับ ได้ที่จอดพอดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปกินแมคโดนัลด์ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ